อ่าขอโชคดีโชคดีสุขกายสุขใจปลอดภัยปลอดภัยคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนาขอให้ปลอดโรคปลอดภัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เอาละเช้าวันนี้ไม่ได้อยู่วัด อยู่ต่างจังหวัด เดินทางมา พาคณะญาติโยมชุดหนึ่ง มา ไปดู วัฒนธรรมประเพณีเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตจังหวัดเพชรบุรีราชบุรี เอาละมาคุยเช้าเช้าเช้าไม่ได้คุยก็ รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็เลยนำเรื่องคุยญาติโยมให้ฟัง ก็เรื่องที่จะคุยวันนี้ก็สืบเนื่องต่อจาก วันอัฐมีบูชาการปรินิพพานและก็การถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า มี สถานที่ ที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสเอาไว้ก่อนที่จะปรินิพพาน ว่า ดูก่อนอานนท์ สังเวชนียสถานสี่แห่งเหล่านี้ เป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธา สังเวชนียสถานสี่แห่งเป็นไฉนคือหนึ่ง สังเวชนียสถานอันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตร ผู้มีศรัทธาด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตประสูติในที่นี้ สอง สังเวชนียสถานอันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตร ผู้มีศรัทธาด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้ สาม สังเวชนียสถานอันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธา ด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตทรงยังอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปในที่นี้ สี่สังเวชนียสถานอันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้ ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเที่ยวจาริกไปยังเจดีย์ มีจิตเลื่อมใสแล้วชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี่คือสถานที่ สังเวชนียสถาน คนที่ไปแล้วมีจิตเลื่อมใสศรัทธา ไปได้กราบได้ไหว้ จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มาดูสถานที่ทั้งสี่นี้ว่า เป็นอย่างไร สถานที่ปัจจุบันนั้นสถานที่ประสูติอยู่ในประเทศเนปาล เราเรียกว่าตำบลรุมมินเด มีการจัดการดูแล จากโบราณสถานของประเทศเนปาลเพราะอยู่ในเขตประเทศเนปาล การที่เราจะเข้าไปนมัสการสังเวชนียสถานสถานที่ประสูติก็ต้องผ่าน เข้าไปด่านของประเทศเนปาล แล้วก็สถานที่แห่งที่สองก็คือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศอินเดีย รัฐพิหาร เราเรียกว่าพุทธคยา ชาวบ้านทั่วไปในพื้นถิ่นนั้นเรียกว่าบทคยา ซึ่งเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา และก็ทำความเพียรทางจิตกับปัญญา จนสามารถทำลายกิเลสได้หมดนี่เขาเรียกว่าสถานที่ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอยู่ใน ประเทศอินเดียรัฐพิหารเราเรียกพุทธคยาในปัจจุบัน สถานที่แห่งที่สามสถานที่อันเป็นที่ควรของกุลบุตรผู้มีศรัทธา ก็คือ ทรงยังอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปในที่นี้คือสถานที่แสดงปฐมเทศนา ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันปัจจุบันนั้นอยู่ ในรัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียเราเรียกว่าสารนาถ สถานที่แห่งที่สี่คือสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุปัจจุบันอยู่ในรัฐอุตตรประเทศในเมือง กุสินาราซึ่งเป็น เมืองชนบทแห่งหนึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ เป็นที่ไปนมัสการสังเวชนียสถานของทุกๆคนเอาละก็คุยให้ฟังคร่าวๆเพียงเท่านี้ในเช้านี้ก่อนเท่านั้นเองก็เพียงเท่านี้ก็เจริญพร